นะคะของที่นู่น ไปสมัครใน Line แอดมิดแกนไว้อยู่ใช่มาแล้ว 3991 คนนะคะใครที่รู้สึกว่าสมมุติว่าระบบดูดมันช้าสำหรับบางคนแต่จริงๆเนี่ยตอนนี้กำลังทยอยที่จะ ดึงเข้ากลุ่มอยู่นะคะใครรู้สึกว่าช้าก็ add ไลน์ได้เลยที่แอดนะคะ แอดมิดแกนได้เลย Line แอดมิดแกนนะคะ พี่ฟ้า save ไลฟ์ไหมน่าจะไม่ได้ save ครับผม หลายคนบอกให้อยากพี่ฟ้าไปต่อผมจริงๆ look ผมยาวอ่ะพี่ฟ้า อยากให้มันเป็นภาพจำที่อินโดพอแล้วเนาะแล้วก็ แฟชั่นต่างๆที่เราจะไปอเมริกาเนี่ยคือการต่อผมเอาจริงๆนะมันค่อนข้างดูแลยากนิดนึงทุกคนถ้าสมมติว่าเราดูแลไม่ดีเป่าผมไม่ดีหรือว่าสระผมไม่เกลี้ยงอ่ะมันจะทำให้เป็นเชื้อราได้เราเวลาพี่ฟ้าต่อผมพี่ฟ้าจะชอบคันไงแบบว่าเป็นคนไม่ชอบอะไรกับผมไม่ชอบอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกอยากไปเที่ยวแบบสนุกสนุกสบายสบายสบายตัวมากกว่าก็เลยไม่ได้ไปอยากต่อผมเท่าไหร่นะคะรู้สึกว่าผมทรงนี้มันก็สามารถที่จะ adapt ได้หลายทรงอยู่ ไปทำอะไรไปคอนเสิร์ตค่ะขอคนดูสัก 5,000 ได้ไหมช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยได้ไหมคะอนุมัติเรียบร้อยรอเจอในกลุ่มได้เลยนะคะสมัครแล้วครับน่ารักที่สุด so beautiful thank you รู้สึกว่า4เมืองที่พี่ฟ้าจะไปก็คือจะมีลาสเวกัส ซาคราเมนโตดัลลัส อีกที่หนึ่งลืมชื่ออีกแล้ว อยากเห็นผมยาวไม่ต้องตัดแล้วนะคะ ไม่บอก <laughs> ตัดไม่ได้ในช่วงนี้นะคะยาวๆอ่ะยาวจนถึงประมาณ 2-3 ปียังตัดไม่ได้นะคะ ใจจริงๆนะอยากตัดมาก เพราะว่าเป็นคนที่ชอบแบบ ความสบายผมแต่ว่าด้วยงานแล้วก็อะไรหลายๆอย่างก็ยังตัดไม่ได้เดี๋ยวรอให้แบบ สักอายุ30ค่อยตัด เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะอย่าต่อเลยลำบากใช่ ถูกต้องค่ะคุณยุ้ย พี่ฟ้า save ไลฟ์นี้ได้ไหมเผื่อดูย้อนหลังงับ ได้ฮะ เดี๋ยวไปรอสนามบินได้เลยค่ะอพิมพ์399ให้หน่อยได้ไหมที่รักเร็ว แล้วก็ใครที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะพูดคุยกันได้ นะว่ายังไงดีพี่ฟ้ายังไม่รู้เลยว่า ช่วยกันแชร์หน่อยดีกว่าว่ากฎ ต่างๆในการที่เราจะไป อเมริกาเนี่ยในการต้องเตรียมตัวระมัดระวังมีเรื่องอะไรบ้างแต่เท่าที่ทราบมาก็คือ หลายๆคนอะไรเงี้ยที่ไปบ่อยเขาก็จะเตือนนะว่าพยายามไม่เอาของมีค่าหรือว่าของแบรนด์เนมไปเยอะเพราะว่าที่นู่นในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ ความ safety เนี่ยมันเหมือนต้อง save ใคร save มันอะเราต้องดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่พอดี เราเป็นผู้หญิงด้วยเราก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ save ได้มากพอพี่ฟ้าจะไม่ได้เอาของแบบว่าของแบบบางคนอาจจะอยากเห็น look ที่แบบว่ามีแบรนด์เนมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เอาไปเยอะ พูดตรงๆก็กลัวนะ เพราะว่าเพื่อนเคยโดนต่อย <laughs> เพื่อนใส่นาฬิกาไปแล้วโดนต่อย โดนกระชากไปเลยอะไรเงี้ย น่ากลัวมาก แต่ต้องระวังเนาะ <coughs> อาจจะเป็นลุคแบบสดใสสดใสน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะซุปลุคเที่ยวไปก็จะมี
อย่า
แดดเดียวดีไซน์ <laughs> แดดเดียวครีเอทีฟ
เรียน ไป
อยากให้เปลี่ยนสีเปลี่ยนไม่ได้ค่ะติดพรีเซนเตอร์งับ ผมเปลี่ยนไม่ได้เนาะ ตอนนี้พี่ฟ้าไม่สามารถตัดผม ไม่สามารถย้อมสี หรือทำอะไร ได้ พูดตรงๆเราติดพรีเซนเตอร์ผมนะคะ เราเอารูปสวยๆมาเอารูปสวยๆมาฝากได้เลยค่ะแต่พี่ฟ้าชอบผมสีนี้นะมีความรู้สึกว่าเป็นคนชอบผู้หญิงสีผมแบบสุขภาพดีอ่ะพยายามที่จะถ้าใครได้สังเกตคือจะเห็นว่าผมพี่ฟ้ามันมีการสไลด์ออกไปอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่า ตั้งแต่กลับมาก็คือได้ทำงานบ่อยเราทำผมด้วยแล้วผมมันเสียใช่ไหมพอผมเสียแล้วก็คือเราจับเราลูบเวลาเราสระผมเวลาอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ลื่นอ่ะ ก็เลย สไลด์ออกบางส่วนแล้วก็หมักผมนวดผมคือทำทุกอย่างให้มันกลับมาดูสุขภาพดี ซึ่งตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆแล้วนะชอบผมแบบ ชอบผู้หญิงผมสวยอะผมแบบเงาดำอย่างเงี้ยมันดูสุขภาพดีอะมันดูสุขภาพแบบสุขภาพดีไปเลยอะ ชอบ เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะคะ อ่ะทุกคนคะ399กลุ่มปิดนะคะดูได้3เขาเรียกว่า4คอนเสิร์ตเลยนะคะกับ3รัฐที่พวกพี่ฟ้าและชาลอตจะไปนั่นเองนะคะที่อเมริกาใครที่อยากดูบรรยากาศคอนเสิร์ต Englotte ที่นู่นนะคะก็399คือราคานี้จบเลยไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตอย่างเดียวนะคะยังรวมกับ กิจกรรมต่างๆนะคะที่เขาจะอัปเดตในกลุ่มปิดด้วยอาจจะมีไลฟ์แบบกินข้าวอาจจะมีไลฟ์แบบดินเนอร์อะไรเงี้ย นะคะ ฝึกถ่ายรูปหรือยังน้องงองแงมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น สนุกกับการเดินทางและสนุกกับคอนนะคะได้เลยค่ะ ไว้ใจได้แต่เดียวดีไซน์จริงจริงพี่ฟ้าพูดตรงๆนะว่า แฟชั่นความเป็นแฟชั่นของพี่ฟ้ายังไม่เท่าแดดเดียวไงแดดเดียวมันเป็นคนแบบไปเที่ยวหลายประเทศมันก็จะรู้ว่าแบบว่า แต่ละประเทศเขาจะต้องแต่งแนวไหนแนวไหนกันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอาเล็บมาช่วยหน่อยช่วยกันหน่อย
เดี๋ยวออกไม่ดีเขาพูดคุย
เพราะว่าเวลาถ้าสมมติรูปออกมาไม่ดีแต่งตัวออกมาไม่ดีจะได้โทษแดดเดียวนะเพราะว่าเป็นคน
โทษกู
ดีไซน์ชุดให้ ร้องเพลงวอเอเอไหมอยากร้องอะแต่เขาจะฟังเรารู้เรื่องไหม บางที่กลิ่นกอชอแรงมาก เหรอ
ใช่ ทุกที่แหละ
ทุกที่นะมันเป็นเสรีแล้วใช่ปะ คำศัพท์มันเป็นเสรีแล้ว เที่ยวให้สนุกขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะคะพี่ฟ้าพาสปอร์ตบัตรประชาชนน่ารักจังให้พร้อมอย่าลืมนะได้เลยครับ ขอให้พี่ฟ้าและน้องชายเดินทางสวัสดิภาพได้เลยเอาจริงพี่ฟ้าเองพี่ฟ้าก็ยังไม่เคยเดินทางในระยะเวลา ไกลๆขนาดนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโซนเอเชียที่เดินทางประมาณ2ชั่วโมงเต็มที่คือ4ชั่วโมงก็คือเกาหลี แต่ถ้าในโซนยุโรปที่จะต้องเดินทางประมาณกี่ชั่วโมงนะ24ป่ะ
ไม่ถึง
12
แต่พักเครื่องประมาณ3 ชั่วโมงประมาณ14-15 ชั่วโมงไม่รู้
14 15ชั่วโมงเนี่ยยังไม่เคย
ก็ถึงโน่น
399มาแล้วน่ารักที่สุดเลย
ถึงลอสแอนเจลิสประมาณ3 ทุ่มปะแรง
ใช่3 ทุ่มหรือ9 โมงเช้า
ประมาณนั้นแหละ
แล้วเราจะเจ็ตแลกไหม
ไม่หรอกก็นั่ง business class ไม่น่าจะเจ็ตแลก นอนอ่ะเดี๋ยวก็รู้เครื่องบนเครื่องก็หลับ
ทำงานให้สนุกเที่ยวให้มีความสุขได้เลยค่ะ
ท้องจะอืดอย่าไปกินอะไรเยอะพอ
ว่าวิสานโชว์เขาค่ะ ว่าบ่ได้จ้าว่าบ่ถนัดเด้อ ว่าบ่ฮู้เรื่อง เต็มที่เลยครับรอติดตามขอบคุณนะคะ24 ชั่วโมงได้เลย พี่ฟ้าอย่าลืมไมค์ เนี่ยพี่ฟ้าไม่แน่ใจว่าจะ ได้พกไปไหม กลัวหลายอย่างหนึ่งกลัวเรื่องการดูแลสองกลัวเรื่องของการเดินทางแบบ ต่างๆ เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งค่อนข้างจะห่วงนิดนึง พี่ฟ้ากับน้องชายมีโชว์เซอร์ไพรส์ไหมพี่ฟ้าว่าโชว์เซอร์ไพรส์น่าจะเป็นเพลงที่ยังไม่ได้เอามาร้อง ในคอนเสิร์ต ที่ไทย เป็นแนวเพลงใหม่ๆที่พี่ฟ้าชอบอะไรเงี้ย แล้วก็เอามาร้องคู่กันแล้วมันน่ารักดี ดูแลสุขภาพด้วยนะคะไปอยู่ไกล แปลก ที่อาจจะไม่ชินได้เลยค่ะ คนดูจะ 6,000 แล้วอะ ทุกคนค่ะช่วยกัน CF 9399 ให้หน่อยเร็วกลุ่มปิดนะคะหรือใครที่รู้สึกว่า ถ้าสมมติว่า Facebook ของตัวเองแบบรู้สึกว่ามันดึงช้าจริงๆก็ LINE แอดได้เลย @midgan ตรงตัวเลย @midgan นะคะ ก็สมัครกลุ่มบอกว่าสมัครกลุ่มปิดก็ได้ 399คือดูได้ทั้งคอนเสิร์ต4ที่เลยแล้วก็กิจกรรมต่างๆอาจจะมีไลฟ์ทานข้าวไลฟ์กินไวน์หรือไลฟ์ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่ฟ้าคิดว่าน่าจะได้กลับมางาน Pride Month นะคะคือวันที่4เนี่ยคิดว่าน่าจะได้กลับมา 90%
ทันใช่ปะ
ทันใครที่จะมาเจอกันนะคะก็มาเจอกันได้เนาะเพราะว่าพี่ฟ้าก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้อยู่พอสมควรพูดตรงๆยอมที่จะไม่ไปเที่ยว แล้วเป็นที่ที่แบบ ที่ในฝันเลยนะที่อยากไปมากแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะเที่ยวเมื่อไหร่เราก็เที่ยวได้ได้คิดอย่างนี้ว่า อันนี้มันเป็นสิ่งที่เรา มันเป็นจุดยืนของเราที่แบบมันไม่ได้มีตลอด แล้วก็มันเป็นการรวมตัวของกลุ่มของคนที่เป็นแบบ LGBTQ เยอะมากที่สุดในงานนี้ เพราะว่าปีที่แล้วก็ยังตาตึงใจอยู่ใครได้ไปปีที่แล้วบ้างสำหรับ Palette Pride Month นะคะ ซึ่ง พี่ฟ้ามีงานนั้นอะจำได้เลยว่ามีความสุขมากเดินตั้งแต่ ต้นจนท้ายอะจนแบบจะเป็นลมอะด้วยเสื้อผ้าที่ใส่ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง จะเป็นลมหายใจไม่ออก
จำชุดได้เลย
แต่ว่ามันมีความสุขเรารู้สึกว่ากลับมาได้เห็นภาพที่แบบว่าแฟนคลับหรือใครหลายๆคนถ่ายแล้วไปลงอะไรเงี้ยเรา ดีใจที่ครั้งหนึ่งอะเราได้เป็นส่วนร่วมกับ กิจกรรมนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ายังไงก็ต้องกลับมาให้ทัน ทันอยู่แล้วแหละ น่าจะถึงแต่พี่ฟ้าแค่ไม่รู้ว่าจะถึงวันไหนอาจจะถึงวันที่2หรือถึงวันที่3อันนี้เดี๋ยวถ้าให้ทางกองให้ทางพี่แวนหรือว่าบอสเป็นคนแจ้งอีกทีนึงแต่ว่ามาทันแน่นอนฮะ น้ำหอมฟินเวอร์หอมมากครับผม ไม่มีผมติดปาก น้องชาก็เอาไม้ไปด้วยนะคะพี่ฟ้าครับผม อยากไปดูไบเหมือนกันค่ะ คิดถึงพี่ฟ้าแย่เลยคิดถึงเหมือนกัน เราก็จะไม่ได้เจอกันสักพักหนึ่งแต่ว่าถ้าคิดถึงก็ต้องมางานPride Month นะ กลับมาได้เจอกันโอเคไหม เดี๋ยวจะถ่ายภาพลง story ให้ทุกคนได้ดูสถานที่แบบที่พี่ฟ้าได้ไปในแต่ละที่อะไรเงี้ย งานนั้นเดินไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยแต่ร้อนมาก อาจจะด้วยชุดพี่ฟ้านี่แหละปีที่แล้วคือมันแบบยาวบนยาวล่างหนามากอะไรเงี้ย เดินทางปลอดภัยขอบคุณอาคิ้วสวยขอบคุณค่ะวาดเองใช่ปะ รักพี่ฟ้าจาก Cambodia ขอบคุณนะคะ คิดถึงนะคะ ขอบคุณครับ So beautiful, thank you so much. เจองานพายนะคะ ได้เลยครับ สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคนใครที่ยังไม่ได้สมัครนะ แต่เชื่อว่าในนี้น่าจะร้อยทั้งร้อยน่าจะสมัครไปแล้ว 399 นะคะสำหรับกลุ่มปิดคอนเสิร์ตนะคะ F ย้อนหลังก็ได้สมมติว่าไลฟ์นี้จบไปแล้วนะคะ ใครรู้สึกว่าไปตัดสินใจมาแล้ว แล้วก็อยากจะ เข้ากลุ่มปิดนะคะ ก็ทักแอดมินไปได้เลยนะคะ ได้สองช่องทางนะคะ ก็คือ เพจ Miss Grand Thailand พิมพ์ 399 หรือว่าจะทักไลน์แอด Miss Grand ก็ได้ลงตรงตัวเลยค่ะแอด Miss Grand แต่งหน้าสวยขอบคุณค่ะ พี่ฟ้าแต่งถ่ายงานให้ลูกค้าวันนี้ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณครับ ได้น้ำหอมวันนี้หอมมากๆเลย ฝากแชร์บอกต่อกันด้วยนะคะ เอาดีๆ inbox แม่ประลูกแม่ก็ไม่ <laughs> มันไม่เห็นนะ เพิ่งเห็นคอมเมนต์เนี่ย อย่าลืมไลฟ์ได้เลยค่ะ พี่ฟ้าสมัครเปิดโรมมิ่งแบบ full package เพื่อที่จะไลฟ์ให้ฉ่ำฝากดูด้วยละกัน แต่ว่าเวลาที่นู่นกับที่นี่มันอาจจะไม่ได้แบบว่า ตรงกันสักเท่าไหร่ ไม่ตรงกันเลยแหละ
เชื่อว่าแฟนคลับน่าจะนอนดึกกับพี่หยด รอดู
พวกเต้าต้องนอนดึกกันหน่อยนะ
ไม่ดึกก็เช้า
Safe flight พี่ฟ้าขอบคุณครับเดินทางปลอดภัย ขอบคุณนะคะ เสร็จแล้วไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าก็ไปเตรียมของต่อ คือเตรียมของตอนแรกนึกว่ามันจะง่ายนะ แต่มันไม่ง่ายเลยอะเดี๋ยวเอาเข้าเดี๋ยวเอาออกเพราะไม่รู้ว่า เดี๋ยวมันต้องเผื่อพื้นที่ไว้สำหรับ ซื้อของที่นู่นแล้วเอากลับ แต่ก็ลังเลอีกแล้วเสื้อผ้าที่เราจะต้องเอาไปกับจำนวนวันที่เราไปมันก็เยอะอยู่อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวดึงเข้าเดี๋ยวดึงออก สวยจังขอบคุณนะคะ พี่ฟ้า is my birthday today really happy birthday to you นะ นี่ฉีดน้ำหอมจนเมาแล้วนะ กลัวไม่หอม ถ้าคนเขาจะรักอะพี่แพนไม่ต้องฉีดจนตัวหอมเขาก็รัก เกี่ยวอะไรวะ ไม่เรียกนอนดึกดีกว่านอนเช้า มาดูกันว่าชาวเราแดง ชิงชิงฟริงสไมลี่ จะตาโบกันไหมสำหรับทริป เมกา ต้องจดเรียบร้อยฮะ ขนาดจดนะ ขนาดจดนะ แต่ว่ามีแฟนคลับแบบโอ้ขอบคุณสำหรับดาวนะคะหลายๆคนก็เป็นห่วงในเรื่องของยาทุกอย่างของจำเป็นที่ห้ามลืมอะไรเงี้ยพี่ฟ้าก็เรียบร้อยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะเรื่องยาเรื่องอะไรเงี้ยไปเรียบร้อยค่ะ รู้สึกว่าจะมีแอดมินสำหรับคนไทยมี standby รออยู่ที่นู่นด้วยน่ารักมากนะคะแล้วก็มี inter fan ที่รอต้อนรับอยู่ ใส่สลับกับชาโอ้น่าจะคนละไซส์นะ เพราะว่าชาตัวเล็ก พี่ฟ้าไปซื้อที่นู่นคิดอยู่เหมือนกันฮะ ทุกคนอีกประมาณสักแป๊บหนึ่งพี่ฟ้าจะลงไลฟ์แล้วนะ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับกลุ่มปิดนะคะ399อยากให้ทุกคนสมัครกันเยอะๆเพื่อที่จะได้ดูแบบว่าการอัปเดตต่างๆในเรื่องของคอนเสิร์ตคนที่อยากดูคอนเสิร์ต Englotte ที่นู่นนะคะเพราะว่าอะไรไหม list เพลงอะที่เอาไปร้องที่นู่นอะมันเป็น list เพลงใหม่พี่ฟ้าก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูกัน นะโชว์น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย พี่ฟ้าต้องขายมาร์กใต้ตา <laughs> ด้วยแล้ว <laughs> น่าสนใจ นะไอ้พวกเป้าอย่ามาคิดถึงเรานะ อุ้ยขอบคุณสำหรับดาวนะคะอย่าลืมเอฟกันเยอะๆนะสำหรับ399นะคะ เดินทางปลอดภัยได้เลยได้เลยจ้า รอเข้ากลุ่มอย่างเดียวตอนนี้ห่วงแต่เรื่องอาหาร ของพี่ฟ้าใช่ไหม ก็คิดไว้สองมุมค่ะคิดว่ามันไม่น่าจะมันน่าจะเป็นอาหารสไตล์อิตาเลียนอยู่แล้วแหละแล้วก็อาหารไทยก็มีร้านอาหารไทยที่เราจะไปกัน นะแต่พี่ฟ้าคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรแบบ เพราะว่ามันก็เป็นอาหาร standard ที่แบบว่ามันก็มีในไทยอยู่แล้วเราเคยได้กินได้อะไรเงี้ยอยู่แล้ว ไม่น่าเครียด I'll see you on your concert in August 20. Really? Thank you for coming my concert again. พี่ซันไปไหมไม่ได้ไป ตอนแรกว่าจะให้พี่ซันไปแต่มาดูราคาตั๋วแล้วก็คือเดี๋ยวพี่ให้พี่ซันไปเที่ยวให้เป็นวันหยุดไปพักผ่อน ฝากดูแลสุขภาพกลับมาตรวจเรื่องปวดท้องประจำเดือนได้ครับ ขอให้ inter fan ชอบพี่ฟ้าน้องชายเยอะๆนะขอบคุณค่ะ ฝากแอดมินดึงเข้ากลุ่มปิดให้ทันด้วยนะน่าจะทันอยู่แล้วมั้ง น่าจะทันนะ เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะแอดมินดึงเข้ากลุ่ม ไวมากงับ ทุกวันนี้ก็เทรนทวิตกับบวชดึกอยู่แล้วหมีแพนด้าสบายมาก หนูเป็นคนแต่งหน้าตัวเองได้สวยมากขอบคุณค่ะคอนเสิร์ตพี่ฟ้าก็แต่งเองไปที่นู่นก็แต่งเอง ก่อนลงไลฟ์ว่าวิสานให้ฟัง สักหน่อยค่ะมันเว่า ว่ามันเว่าบ่ได้อะว่าบ่ได้จ้ะ ที่นู่นอาหารไทยก็อร่อยอยากลองเดี๋ยวมีไปร้านอาหารไทยด้วยค่ะ ช่วง ท้ายๆ Good evening from Canada. Good evening from Thailand. เที่ยวให้สนุกครับ ยาภูมิแพ้อากาศเนี่ยแหละคือสิ่งที่ฟ้ากลัวไม่กลัวอะไรเลยพูดตรงๆเวลาเดินทาง บินไกลๆกลัวหลุมอากาศ กลัวอะไรเงี้ย
เวลา เอวาพูด
หืม
ว่าเอวาสายการบินอยู่
กลัวหลุมอากาศกลัวอะไรเงี้ย
มีค่ะ
ไปถึงที่พักสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้าที่เขาจะฟังเรารู้เรื่องไหมอะ
ไปถึงที่พักแผ่เมตตาสวดมนต์ แต่ที่พักที่นู่นเป็นชาวต่างชาติ
แล้วนั่นนี่เขาจะฟังเรารู้เรื่องไหม
เขาจะฟังภาษาไทยออก
ฟังออกเหรอ
ไม่ ไปถึงนู่นแล้วต้องแผ่เมตตาสวดมนต์เขาฟังภาษาไทยออกปะ
เราสวดเสร็จแล้วเราก็จบด้วย You understand?
อาเมน You understand what I mean?
<laughs> You understand what I mean เจ้าที่ เจ้าที่ตอบกลับมาผีในห้องบอกว่า I want translate please. <laughs> What you mean? What you want? <laughs>
ไม่มีหรอก Enjoy.
ไม่มีหรอก แม่บ้านเขาคำรามอะไรคะอิงอิง <laughs> อินขนุนอบอยู่ค่ะตอนนี้ ชอบป้าแดดเหรอ มามีแพนอะ เดี๋ยวช่วยดันให้ แดงไม่อยากมีน้องเพิ่มนะพ่อ ขอให้สนุกมีกลาครับผมให้ชาพูดให้ เคว่าอีสานบ่ได้ ว่าบ่ใช่คนอีสานเด้อเป็นคนอุทัยธานี เลยว่าอีสานบ่ค่อยได้ แต่คิดถึงพวกเราไหมคิดถึงสิคะ So cute แดนกับชิงชิงจะมีน้องเพิ่มไหมหมายถึงยังไง inter fan เหรอ
อุตสาเหรอ
หมายถึง inter fan เนี้ยหรอ
มีน้องเพิ่มก็เป็นเรื่องที่ดี
มีน้องเพิ่มก็ถือเป็นเรื่องที่ดีไง
เท่ากับว่าคนที่เรารัก
อ้าว
มีมากขึ้น
เพราะทุกวันนี้คนเกลียดเยอะแล้ว มี
แม้ว่าคนเกลียดจะเยอะก็ตาม
คนเกลียดเยอะละ ชอบคำที่บอกว่ารักตัวเองเยอะๆนะเพราะว่าไม่มีใครรักแล้ว
ไม่มีใครรักเราแล้ว
เป็นขนุนที่แบบ ต้องอมไว้สักแป๊บหนึ่ง
เพราะอะไรนะ
อมไว้แป๊บหนึ่งอ่ะ
ฟันกรามกูนี่นูนหมดแล้ว
มันมีแพนอกหักจากว่าจะจริงเหรอ มึงกล้าหักอกมัมมี่กูเหรอ
กูฝังไอ้แพ้
Have a safe flight ขอบคุณนะคะ กินข้าวกินปลากันด้วยนะทุกคน6 โมงแล้ว แล้วก็วันนี้ใครสะดวกไปส่งพี่ฟ้าและชาลอตแล้วก็ทีมงานนะคะ ตอน4 ทุ่มที่สุวรรณภูมินะคะ ก็ไปส่งกันได้ไปเจอกันเยอะๆนะ คิดถึงไม่ได้เจอนานนะคะ
บอกด้วยว่าเหลือที่ให้ประแดดสักสองที่
สำเนียงได้อยู่จ้า ถ้าผีเมกาฟังไทยไม่ออกร้อง I will survive <laughs> แขวแตกเด้อ
อะไรอะ
แขวแตกเด้อ ไม่ได้อยู่กับน้องชาค่ะ ให้มันจบที่ชิงชิง ทำไมอ่ะ399ทุกคนลืมแล้วเนี่ย ลืม399มาเร็วพิมพ์399กันมาหน่อยนะ จะได้รู้ว่ามีคนแบบรอดูคอนเสิร์ต Englotte ที่มีกาเยอะเร็วๆไม่มีกำลังใจเนี่ย399นี่คุณอ้ำน่ารักที่สุดเลย Congratulations on Cat Award. Thank you so much.
Safe flight อ่ะ เร็ว399เร็ว399มาเร็วมาแล้ว คุณลูกค้า ดูได้สี่ที่นะคะ คอนเสิร์ต อิงมาไวๆนะ ไวอยู่แล้วครับ รถมารับพี่ฟ้าน่าจะไวอยู่ เผื่อเวลา ชิงชิงตัวจริงใกล้คลอดแล้วนะ ขอให้น้องคลอดแบบปลอดภัยนะคะ Come is here in Dubai, Daddy. I want to go ดูอยากไปดูไบมากเลย ต้องพูดว่าอะไร I want to go to Dubai so much.
เหนื่อยกับมึงไม่ต้องไปแล้ว
Mommy love แดง Daddy love ชิงชิง ไม่จริง รักแดงและชิงชิงเท่ากัน แต่แดงเป็นพี่ แดงก็จะต้องดูแลน้องให้ได้ เผื่อวันหนึ่งพ่อกับแม่ไม่อยู่ จะไปไหนวะ ไปนอกโลก ต้องดูแลน้องให้ได้ เพราะฉะนั้นก็จะต้องโดนดุเนาะบ่อยหน่อย แต่ว่ารักเท่ากัน โอเคไหม ซื้อแล้วค่ะ รอดึงเข้ากลุ่มได้เลยฮะ อยู่ในกลุ่มปิดแล้วฮะ โอเคครับ
ความรักของพ่อเป็นความรักแบบ hardcore
จริง